ทุกคนนี้เราจะมาแต่งเป็น addy saja กันนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เดี๋ยว Version นี้ต้องใส่อะไรนะ อันนี้ด้วย หัว ด้วย Version นี้ไม่ไม่ได้ใส่นี้หรือเปล่า ผมเหรอ addy saja เราจะเอาแค่ผมไม่ต้องเอาหมวก นี่เออแบบนี้แหละ ของแท้ ทำไมอะไรนะผมต้องออกมาด้วยอ่ะ คือแสดงว่าต้องอันนี้ใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่กดอะไรมั่วแล้ว addy saja มันไม่ได้อะไรสักอันอ่ะ เออนี่ได้นี่ได้ ได้นี่ได้ ก่อนจะได้ก็ปาไปสามนาทีแล้วนะทุกคน ดูดิ
ไปกินได้ไงไป เห็นปะ ยืนออกไป
ไหนทุกคน addy ก็อะไรนะ addy saja ก็เขียนถูกเลยนะ ไหนทุกคน เอากางเกงก่อนก็ได้ อันนี้ปะ อันนี้ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้แหละ เนี่ยมันไม่มีaddy saja คน มันต้อง บอกว่า addy saja ดีเมนหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ดีเมนเออไม่ใช่ไม่ใช่กดค้างกดผิดกดผิด โอ้ยโอ้ยแหลกเลยแหลกเลย มันมันไม่มีทุกคน ไม่มี มันต้องมีสิทุกคน มันไม่มีได้ไงอ่ะ มันไม่มีชุดเนี้ย
พ่อเหม็นเขา
เนี่ยคนเพราะมันไม่มีชุด ของ ของใครนะ แอบบี้อ่ะ อันนี้ไปก่อนก็ได้เฮ้ย รำคาญ
โอดิโอว่าอันยองอาเซโย คัมซามิดา
อะไรเนี่ย วัน เฮ้ย เฮ้ย ค่ะคิดว่าของไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย